สบายดีพี่น้อง เบิดสุผู้สุคน สวัสดีค่ะทุกคน Hello everyone พี่น้องคะ อุ้ย งามขนาดพี่น้อง เบิ่งดูพี่น้อง ให้พี่น้องเบิ่งนะ น้ำใสใสพี่น้องเอ้ย ชายหาดระยองพี่น้อง เดี๋ยวๆ สิพาพี่น้องลงไปเบิ่งใกล้ๆ เด้อ เหลียวเห็นตัวปลาเลยพี่น้อง เห็นปะ เดี๋ยวๆ มาหอยนางรมก็หลายๆ พี่น้อง โอ้โห โอ้โห อุ้ย พี่น้อง ปลาสวยมาก เห็นไหมคะทุกคน อุ้ย ปลา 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 พี่น้อง น่ารักจังเลย โอ้โห พี่น้องคะ อุ้ย เงาสาวบนเป็นบังไว้เนาะ เดี๋ยว พี่น้องจ๋า น้ำใสเห็นตัวปลาเลย เห็นไหมคะทุกคน พี่น้อง ปลาอันนั้นนะเป็นตัวลายๆ น้อยๆ นะ ว้าว พี่น้องคะ ว้าว ตัว อุ้ย นก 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 นกบินไปแล้ว เออ น่ะ สวยมากพี่น้อง ว้าว น้ำใสจนเห็นปลาพี่น้องเอ้ย อันหอยนางรมก็ซึบลุบอยู่หลายค่ะพี่น้อง บ่ได้ พี่น้อง พี่น้องคะ ปลา พี่น้องเห็นบ่พี่น้อง นี่นี่นี่ โอ้ เห็นปลาไหมคะทุกคน น้ำใสจนเห็นปลาเลยพี่น้อง เพิ่นอยู่เป็นหมู่เป็นกลุ่มกันอยู่ อุ้ย สวย ว้าว พี่น้องคะ เห็นบ่พี่น้อง ปลา โอ้ย น้ำใส ถ้ามานั่งเล่นนี่เบิดมื้อก็ได้ละ น้ำใสแนวนี้นะ เหลียวเห็นตัวปลาม่วนเลยเนาะพี่น้อง พุ้นนะ ปลาเป็นฝูงเป็นฝูงอยู่พี่น้อง โอ้ ว้าว สวยงามมากๆ ค่ะทุกคน อดเก็บวิดีโอไปให้พี่น้องเบิ่งบ่ได้แล้ว เป็นแบบนี้เนาะ น้ำใสจนเห็นตัวปลาพี่น้องคะ ว้าว งามขนาดพี่น้อง พุ้นนะ มีโขดหินให้ถ่ายรูปมุมสวยๆ เยอะเลยพี่น้องคะ น้ำก็ใสๆ พี่น้อง พุ้นนะ ว้าว ชายหาดก็กว้างยาวพี่น้องเอ้ย พุ้นนะ เออ ชายหาดก็กว้างยาวพุ้นนะ โอ้โห งามพี่น้อง เบิ่งด้วยตัวปลาพี่น้องเอ้ย ปลา เพิ่นอยู่เป็นหมู่เป็นกลุ่มกันอยู่พี่น้องเห็นบ่ น้ำใส อุ้ย ออนซอนนี่พี่น้องเอ้ย ออนซอนตัวปลา มันอยู่เป็นกลุ่มเป็นหมู่กันอยู่หม่องก้อนหินเนี่ยแม่นนั่นพี่น้อง เด้ๆๆ อุ้ย พี่น้อง ใสขนาด น้ำใสนี่ ตัวน้อยๆ เป็นลายๆ ก็น่าฮักพี่น้อง ปลา งามเนาะพี่น้องคะ ว้าว โอเคเนาะพี่น้องทุกคน ไว้เจอกันคลิปหน้าพี่น้อง สวยมากๆ ค่ะทุกคน บ๊ายบายทุกคน